เอาพร้อม สวัสดีพร้อมๆก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านที่รับชมไลฟ์สดของทางวัดคีรีวงศ์เป็นการสืบสานมรดกยาไทยสมุนไพร
สมุนไพรไทย
สมุนไพรไทยของชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ให้สูญหาย อยู่คู่กับคนไทยทั่วประเทศผมเด็กชายณัฐวุฒิตั้งอั้นขอสืบสานภูมิปัญญาชาติไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ให้คนไทยทั่วประเทศช่วยกันช่วยกันสืบสานต่อไปอันหนึ่งจะกล่าวสอน
ข้าไปใกล้นี่ มองกล้องมั่ง
กายนครมีมากมาย ประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกา ดวงจิตคือ
กษัตริย์
กษัตริย์ ผ่านสมบัติอันโอฬารข้าศึกคือโรคาเกิดเข็นฆ่าในกายเรา
ยอดคุณด้วย
ต่อไปก็พบกับยอดยาต้มบำรุงดวงตาตอนที่ เก้าสิบสอง ในค่ำคืนนี้
เอาน้องน้องนาย
อันนี้ส่งให้พระอาจารย์ด้วย
นายน้องนายโอเคน้องนายมาอยู่ใกล้เอานายนายก็อยู่เป็นเพื่อนอ่าให้เลยน้องนายสวัสดีอาจารย์นั่นเองแต่รายงานตัวด้วย
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รักที่อยู่ทางบ้านที่รับชมไลฟ์สดของทางวัดคีรีวงศ์เป็น
มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องด้วยน้อง
เป็นเป็นการสืบสานมรดกยาไทยสมุสมุน
ไทยไทย
สมุนไพร
หมุน
ของชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ให้สูญหายอยู่อยู่คู่กับคนไทย
มองหน้ามองกล้องด้วยอ่าต่อไปหมดยัง
ทั่วประเทศผมเด็กชายบรเมศ นายุติ
เรียนอยู่อายุ
อายุเก้าปี
เรียนอยู่ปไหน
ป สาม
โรงเรียน
บ้านน้ำตก
ตำบล
บางมะพร้าว
อำเภอ
หลังสวน
จังหวัด
ชุมพร
อ่าต่อไป
ขอสืบสานภูมิปัญญาชาติไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ให้คนไทยทั่วประ
ครับ มองกล้อง
เทศช่วยกันสืบสานต่อไป
มองพลิกกรอนมองกล้องหน่อยน้อง
อาหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากมายประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกาดวงจิตคือกษัตริย์ผ่านสมบัติอันโอฬาร ข้าศึกคือโรคา
คือโรคาเกิดถึงค่า
เกิด เกิดเข็นฆ่าในกายเราต่อไปก็พบกับยอดยา
ต้ม
ต้อมบำรุงดวงตาตอนที่ เก้าสิบสอง ในค่ำคืนนี้
มีอะไรบ้างนู้นมีอะไรบ้างข้างหลังหยิบมาคนละดอกเอา อันนั้นอะไรเอาคนละดอกเอาน้องน้ำบอกก่อนอะไรนั้น
ดาวเรือง
อันนี้อะไร
อัญชัน
แก้อะไรดาวเรืองแก้อะไร รักษาอะไรนี่
รักษาตา
อันนี้อะไร มาไหน
อัญชันครับ
รักษาอะไร
เออ
รักษาอะไรนี่
ตา
ตาตาใครตากับยายหรือตาเราหรือตาชาวบ้าน
ตา
ตาชาวบ้านตาทุกคนอันนี้อะไร
ตาทุกคนครับ
หยิบมา ถามต้องน้องนายถามตัวว่าดาวเรืองใครรู้จักดาวเรืองบ้างทางบ้านครับผมนี่หยิบดอกมาด้วย ใครรู้จักดาวเรืองบ้างไหมครับ
ใครรู้จักดาวเรืองบ้างไหมครับ
อ่าวิธีการใช้อย่างไรรู้บ้างไหมครับ
วิธีการใช้อย่างไรรู้บ้างไหมครับ
หนึ่งดอกดาวเรืองหนึ่งกำมือสด
หนึ่งดอกดาวเรืองหนึ่งกำมือสด
สองดอกอัญชันหนึ่งกำดอกอัญชันม่วงหนึ่งกำมือสด
สองดอกอัญชันม่วงหนึ่งกำ
มือสด
มือสด
สามใบหม่อนหนึ่งกำมือสด
สามใบหม่อนหนึ่งกำมือบอก
กำมือกำมือสด
กำมือสด
อันนี้ใบหม่อนเห็นใครรู้จักบ้างไหมใบหม่อนนี่ ใบหม่อนลูกกินอร่อยอย่างแรงเนี่ยบอกว่า เอา วิธีการทำ
วิธีการทำ
นำไปต้มน้ำสามลิตร
นำไปต้มน้ำสามลิตร
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
กรองเอาแต่น้ำ
กรองเอาแต่น้ำรับประทานสองเวลา
รับประทานสองเวลา ตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ
ตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ
ตอนเย็นหนึ่งแก้วกาแฟ
ตอนเย็นหนึ่งแก้วกาแฟ
น้ำที่เหลืออุ่นไว้
น้ำที่เหลืออุ่นไว้
ใครมีปัญหาดวงตา
ใครมีปัญหาดวงตา
ที่ชมไลฟ์สดอยู่
ที่ชมไลฟ์สดอยู่
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อย่าลืมเก็บยาดีๆนะครับ
อย่าลืมเก็บยาดีๆนะครับ
ถ้าไม่เข้าใจถามน้องนายได้
ถ้าไม่เข้าใจถามน้องนายได้
น้องนายตอบได้ไหม ตอบได้ไหม
ตอบได้
ได้นะ ใครที่มีตาตาฝ้าฟาง นะบอกเลยใครที่มีปัญหาตาฝ้าฟาง
ใครที่มีปัญหาตาฝ้าฟาง
ตาต้อ
ตาต้อ
มองหนังสือไม่ก็เห็น
มองหนังสือไม่ค่อยเห็น
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
ตาขี้ตาไหล
ขี้ตาไหล
ตาแฉะ
ตาแฉะ
น้ำตาไหลเป็นประจำ
น้ำตาไหลเป็นประจำ
ไม่ต้องไปลอกตา
ไม่ต้องไปลอกตา
ไม่ต้องไปยิงเลเซอร์
ไม่ต้องไปยิงเลเซอร์
ให้เสียเงินทอง
ให้เสียเงินทอง
สมบัติอยู่ในบ้านของเราแล้ว
สมบัติอยู่ในบ้านของเราแล้ว
พี่ป้านาอาเชื่อไหมครับ
พี่ป้านาอาเชื่อไหมครับ
นี่ดอกอะไร
นี่ดอกอะไร
ใครตอบถูกน้องนายมีรางวัลให้คืนนี้
ใครตอบถูกน้องนายมีรางวัลให้คืนนี้
น้ำมันหนึ่งขวด
น้ำมันหนึ่งขวด
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ไปก่อนถือก่อน เก็บถือก่อน โอเค โอ้ย
อันนี้
<coughs> โอเคน้องถือไว้ก่อน <coughs> ก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คืนนี้พบกับหมอรุ่นใหม่สองคนไฟแดงคนหนึ่งกี่ปีนะ
เก้าปี
เก้าปีอีกคนหนึ่ง
สิบปี
สิบปีมาบอกยอดยาภูมิปัญญาเกล็ดยาหมอพื้นบ้านไทย ในค่ำคืนนี้เป็นตอนที่เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบสองเมื่อกี้
เก้าสิบสอง
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
สองเก้าเท่าไหร่
สองเก้าสิบแปด
สองเก้า สองคูณเก้าเท่าไหร่เก้าคูณสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบ
แปด
เก้าสองสิบแปดในคืนนี้เป็นตอนที่เก้าสิบสอง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาก็ได้ฟังหมอน้อยไปทั้งสองคนแล้ว หนึ่งเนี่ยนี่ดอกอะไรดอกอะไรนี่
ดาวเรือง
ดาวเรือง
ดาวเรืองดาวเรืองเราต้องปลูกเองใช่ไหม อ่าเราต้องปลูกดอกดาวเรืองเอง สดสด หนึ่งกำมือปริมาณญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็ติดตามรับชมรับฟังเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาตาต้อทุกชนิดเกี่ยวกับดวงตา ยกเว้น <coughs> ตาที่ลอกแล้วนะจ๊ะ <coughs> ให้ใช้ดอกดาวเรืองสดที่ปลูกตามบ้าน ให้ใช้ดอกดาวเรืองสดที่อยู่ตามบ้านเท่าไหร่ทั้งหมดเมื่อกี้เท่าไหร่
หนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือของใครของคนที่เป็นตาต้ออ่าหนึ่งกำมือสดของคนที่เป็นตาต้อดึงมาแล้วก็เอาแต่ดอกมันดึงให้เอาแต่ดอกหักอย่างนี้ อ่าหักได้หักหักให้ป้าเขาดูหน่อย เออ หักอย่างนี้ให้ได้หนึ่งกำมือของเรา สองอะไรต่อไหน
ดอกอัญชันนะ
ดอกอัญชันต้องเอาอะไรออกข้างในตรงนี้ต้องเอาเกสรตรงกลางออกด้วย หนึ่งกำดอกกำดอกอัญชันสดหนึ่งกำมือให้เอาเกสรตรงกลางออก สามใบอะไรนี่
ใบหมอนครับ
หม่อน
ใบมอนหยิบใบมอนมาหนึ่งกำมือสด สมุนไพรทั้งหมดมีกี่อย่าง
สามอย่าง
สามอย่าง
สามอย่างเอาไปต้มน้ำกี่ลิตร
หนึ่งลิตร
น้ำกี่ลิตร
หนึ่งลิตรสามลิตร
สามลิตร
อ่าต้มน้ำสามลิตรกี่นาที
สามนาที
นี่สามกับอะไรนี่
สามสิบ
สามกับอะไรนี่นี่สามนี่เลขอะไรกลมๆนี่
สามสิบนาที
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 สามสิบนาทีเมื่อต้มสามสิบนาทีแล้วทำยังไงต่อ
เอามากรองเอาแต่น้ำ
เอามากรองเอาแต่น้ำ เมื่อต้มน้ำสามสิบนาทีน้ำทั้งหมดสามลิตรต้มสามสิบนาทีกรองเอาแต่น้ำ ไว้รับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ประมาณห้าสิบซีซี รับประทานไปนะจ๊ะโยมเมื่อหมดแล้วก็ทำมาใหม่ต้มใหม่ขอย้ำว่าต้องเป็นดอกดาวเรืองและดอกอัญชันที่ปลูกตามบ้านไม่นิยมให้ใช้ดอกอัญชันที่ปลูกในตลาดนะจ๊ะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับดวงตาของเรา
ไอไอ
นะสามารถที่จะรักษาอาการที่มีปัญหาเรื่องดวงตาลองดูสมุนไพรไทยที่อยู่ใกล้บ้านของเราท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้ ใครรู้จักดอกดาวเรืองก็ตอบถูกนะจ๊ะอ๋อดอกดาวเรืองตอบถูกแล้ว เราจะทำความเข้าใจขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะมาทำยานะทำยาก่อน นะ เออ
เดือดเลย
อ่าน้องขยับไปทางนู้นนิดนึงนะจ๊ะเอาตาไข่เทยาใส่
ไป
เออเทยาใส่ทั้งหมดเลยตาไข่นะ ยาทั้งหมดนี้เป็นน้ำมันนะจ๊ะโยม
เชิญพระอาจารย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออจับจับผ้าไว้จ้านะคนละมุม
บ่บ่ดังบ่
อ่า
เสียง
เป็นน้ำมันสำหรับรักษาแผล นะจ๊ะแผลเน่าเปื่อยแผลกดทับแผลเบาหวาน แผลผุพองนะจ๊ะแล้วก็โรคเรื้อนได้อีกด้วยเป็นตำรับหนึ่งนะจ๊ะ เป็นโรคเรื้อนเพราะนั้นคืนนี้ ก็จะให้แค่ร้อยขวดร้อยท่าน นะ หนึ่งร้อยขวดหนึ่งร้อยท่านเฉพาะคนที่ ติดตามรับชมรับฟังอยู่แค่ร้อยคนนะจ๊ะคนละหนึ่งขวด ตัวยาประกอบไปด้วยมันก็มาไอช่วงนี้ ตัวยาประกอบไปด้วยลูกลำโพงกาถลักหนึ่งธนาหนึ่งกิโล ขมิ้นอ้อยขมิ้นแกงแล้วก็ พริกไทยเหมือนเมื่อคืนนะโยมแล้วก็ หัวไพลนะเอาผูกกันเรียบร้อย พยงมุม อ๋อ แม่ อาจารย์ก็ เราก็จะแจกให้กับทุกท่านนะจ๊ะร่วมสมทบทุนในการทอดกฐินนะจ๊ะ เอาขึ้นเลยอ๋อ ก็อยู่ นี่ถ้าจะบัตรจะบัตรถือก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ห่วง อาจารย์ ใส่ห่วงให้เรียบร้อย พาลงไปต้ม เอาไข่ดึงมันอย่าดึงเพียงดึงตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงอ่า ตรงตรงนี้ เอา ตามมา พาลงไปต้มหย่อนหย่อนลงมาพาลงมาต้มในน้ำอ่าที่กำลังเดือดน้ำมันกำลังเดือดนะจ๊ะ หล่อลงไปตะไคร้ เอา น้ำมันกำลังเดือดเลยนะ ทานเลยทานเลย เออแล้วก็ยกเสด็จเอาตะไคร้ดึงไง เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยร้อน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  ดึงมาดึงมา เออ แกว่งแกว่งแกว่ง ดึง ปลาย ปลายอีกนิดนึงโอเค อ่า ดึงไฟ เอาดึงสายนิดถ้าใครดึงไฟออกหมดเลย ดึงไฟ
ดึงไฟ
อ่าได้แล้ว เอาปลายนิดต่อลงไป เวลานี่คือส่วนประกอบต้องให้น้ำมันเดือดเสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะโยม <coughs> เออ เนี่ยคือกำลังขึ้นเต็มที่เลย หลังจากใช้เวลาห้านาทีนะจ๊ะ ใช้เวลาห้านาทีทั้งหมด ลวกยาสมุนไพรทั้งหมดเราก็จะได้ยอดยารักษา รักษา แผลเน่าเปื่อยแผลพุพอง แล้วก็ยังรักษาโรคสะเก็ดเงินได้ด้วยนี่คือสมุนไพรมีน้ำมันทั้งหมดน้ำมันมะพร้าวทั้งหมดสิบลิตร ตัวยาทั้งหมดลูกลำโพงกาสลักหนึ่งหนึ่งกิโลขมิ้นอ้อยครึ่งกิโล อ่าขมิ้นอ้อยครึ่งกิโลหัวไพรครึ่งกิโลขมิ้นแกงครึ่งกิโลพริกไทยสองช้อนโต๊ะ ตำให้ละเอียดทั้งหมดแล้วก็นำมาลวกกับ น้ำมันที่กำลังเดือดอยู่ให้สะเด็ดอาจารย์ ไฟออกหมดแล้วนะ แล้วก็ยกนิดอ่ะเขาก็ดึงขึ้น ช้าๆใจเย็นๆนะจ๊ะ เขาก็ดึงขึ้นช้าๆใจเย็นๆ อ่า ก็จะได้ยอดยามันจะตกเป็นแก้วใสผลึกอ่าดูในกระทะนะจ๊ะโยมเนี่ย สามสรรพคุณก็คือสามารถรักษา โรคเรื้อน แผลกดทับแผลพุพองแล้วก็ผดผื่นคันตามผิวหนังได้ ก็จะให้ท่านคนละหนึ่งขวดนะจ๊ะเฉพาะในกระทะนี้ ท่านละหนึ่งขวดฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อยช่วยค่าส่งอย่างเดียวท่านละหนึ่งขวดนะจ๊ะ ใครที่รับชมรับฟังอยู่รางวัลของน้องนายเมื่อกี้น้องนายเป็นคนจัดรายการทั้งสองคน นะจ๊ะ ก็ ให้ร้อยขวดนะจ๊ะแจกร้อยขวดสมทบทุนทอดกฐินของทางวัดนะจ๊ะ ท่านละหนึ่งขวดไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าส่ง โยมจดให้ดีและไปทำที่บ้าน หนึ่งน้ำมันมะพร้าวสิบลิตรสองลูกลำโพงกาสลักดอกม่วงหนึ่งกิโล สามหัวไพลครึ่งกิโลไพลสดสี่ขมิ้นอ้อยครึ่งกิโล ห้าขมิ้นแกงครึ่งกิโลพริกไทยสองช้อนโต๊ะ ตามให้ละเอียดทั้งหมดเน้นตามให้ละเอียดทั้งหมดห่อผ้าขาว ผ้าที่ห่อด้วยศพถ้าไม่มีผ้าห่อศพก็ผ้าขาวทั่วไปก็ได้ นำมาต้มนำมาหุงสะเด็ดกับน้ำมันมะพร้าวที่เดือดแล้วนะจ๊ะ ข้อห้าม ในขณะที่ไฟเดือดหรือน้ำมันเดือดห้ามเอานิ้วไปแหย่ในน้ำมันนะจ๊ะ สรรพคุณ สามารถรักษาแผลกดทับแผลผู้พองและผิวหนังและรักษาโรคเรื้อนได้ วิธีการใช้ ใช้ทาเช้าเย็นโยมก็ได้วิธีแล้วโยมก็ไปทำที่บ้านได้อาตมาไม่ได้หวงมันเป็นสมบัติของชาติเพราะฉะนั้น ความเป็นจริงตามโบราณกาลคนไทยเรา ที่ได้ชื่อว่าแซนซีซันสมายเซฟตี้ก็คือคนไทยเราเนี่ย เป็นคนที่มีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักวัฒนธรรม รับในการสงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเช่นเดียวกันการเผยแผ่ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยของวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรตอนที่ เก้าสิบสอง ตำบลลำพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้าน แก่หมอพื้นบ้านแก่คลินิกแก่แพทย์แผนไทยทั่วประเทศที่รับชมรับฟังอยู่จดไว้จำไว้ทำให้เป็นประโยชน์วิธีการทำก็เอาลง ค่อยๆลง อ่า อ่า อ่าหอมดีค่อยๆลงอีกนิดนึง เอายกขึ้น ต้องเสด็จให้เก้าครบเก้าครั้งนะจ๊ะโยม อ่า เมื่อน้ำมันเสด็จครบทั้งเก้าครั้งแล้วเราก็เก็บไว้ให้เย็นแล้วก็บรรจุขวด นะจ๊ะ แค่ร้อยท่านฝากชื่อที่อยู่ตำบลบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยเบอร์โทรรหัสไปรษณีย์เรียบร้อยในบล็อกกล่องข้อความเพจวัดเท่านั้น ในบล็อกข้อความเพจวัดเท่านั้นก็จะแจกให้กับญาติโยมและโยมก็ไปทำถ้าโยมเห็นวิธีการทำแล้วเข้าใจแล้วนะจ๊ะทวน ทวนใหม่ เมื่อกี้เกล็ดยาตอนที่เก้าสิบสองว่าด้วยยาต้มบำรุงดวงตาคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตาต้อใช้ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสดหนึ่งกำมือดอกอัญชันสดหนึ่งกำมือเอาเกสรออกแล้วก็ใบหม่นใบหม่นที่เราทำน้ำชากินนั่นแหละลูกหม่นที่เปรี้ยวๆอร่อยนั่นแหละนี่แหละนะหนึ่งกำมือสด แล้วก็พาไปต้มกับน้ำสามลิตรครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานวันละสองเวลาตอนเช้าแก้วกาแฟตอนเย็นแก้วกาแฟจะช่วยดูแลดวงตาของท่าน ที่มีอาการฝ้าฟางตาเป็นตาน้ำตาไหลแสบตาเคืองตาโดนลมโดนแอร์ไม่ได้นะอาการของท่านก็จะดีขึ้นหรือจะทำเป็นน้ำชาไว้รับประทานก็ได้ใส่ติกน้ำร้อน ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะจ๊ะนี่คือยอดยาแล้วก็พิเศษก็พามาดูกันทำน้ำมันเป็นการทำแบบภูมิปัญญาองค์ความรู้ สมัยโบราณกาล ลงอาจารย์ ครั้งที่สี่ ลง เอายกขึ้น ช้าๆใจเย็นๆ อ่า ได้ได้ได้ใจเย็นอ่า เนี่ยเราก็จะได้น้ำมันเหลือง ที่สวยแบบนี้โยม สามารถที่จะพาไปแก้บรรเทาอาการโรคเรื้อน แล้วก็รักษาแผลกดทับแผลผุพองแผลเป็นหนองผดผื่นคันตามร่างกายได้ ห้ามให้เข้าจมูกและเข้าปากนะจ๊ะห้ามเข้าจมูกและเข้าปากและเข้าตานะจ๊ะ อ่าเนี่ย ก็น่าจะประมาณได้สักร้อยขวดได้นะร้อยขวดได้โยมนะ เอาครั้งที่ห้าลง นะจ๊ะครั้งที่ห้า เอาดึง ครั้งที่ห้าแล้ว เนี่ยน้ำมันเหลือง นี่คือภูมิปัญญาของชาติภูมิปัญญาของคนไทยทุกคนทั่วประเทศจะต้องเรียนรู้วิธีการทำวิธีการใช้และใช้อย่างถูกต้องใช้อย่างไงถูกต้องใช้อย่างไงไม่ถูกต้องนะจ๊ะลง อ่าครั้งที่เจ็ด ลงค่อยๆลงนะจ๊ะ เจ็ดเก้าเก้าครั้งพอดีนะจ๊ะทำให้น้ำมันเสด็จ เนี่ยการหุงน้ำมันไม่ใช่ เอา ขึ้น ครั้งที่เจ็ดนะจ๊ะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยครบเก้าครั้งแล้วก็เสร็จพิธีหลังจากนั้นก็กรองให้เรียบร้อย พาไปเสกให้เรียบร้อยก็แจกจ่ายแก่ชาวบ้านได้นะจ๊ะโยม เอาลงแปด เอาขึ้น เอาลงครั้งสุดท้าย เอาขึ้น เสร็จเรียบร้อย ผูกเชือกไว้ ก็ในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายได้รับชมได้รับฟัง และสดเพจวัดคีรีวงศ์สุรินทร์สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่เก้าสิบสองยอดยาต้มบำรุงดวงตา ก็ได้ทำความเข้าใจแล้วขอก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดและเข้ามาย้อนดูทีหลังกรุณาช่วยแชร์เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลวิธีการทำยาวิธีการประกอบยาที่คนอื่นเขามีปัญหาเรื่องดวงตาจะได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ตนเองเป็นการสร้างบุญโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทอง แล้วก็ เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาของชาติไม่ให้สูญหายไปสู่รุ่นสู่รุ่นเพื่อให้มีความเจริญและอยู่คู่กับชาติไทยเราทั่วประเทศ ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังมีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนใครช่วยแชร์ช่วยไลค์ก็ขอให้เกิดบุญกุศลมีหน้าที่การงานที่ดีมีสุขภาพพลานามัยที่ดีถึงแม้ว่าจะ มีสุขภาพไม่ดีแต่ก็ทำยาประกอบยาดูแลสุขภาพนะจ๊ะไม่ทะเลาะเบาะแว้งมีความสามัคคีดูแลครอบครัวดูแลตำบลดูแลอำเภอดูแลจังหวัดและดูแลประเทศไทยเราให้มีความสงบสุขร่มเย็นเหมือนกับได้ชื่อว่า Thailand Land of Smile ประเทศไทยเราเป็นสยามเมืองยิ้มเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ยวทยิ้มไหวทักทายเป็นคุณธรรมประจำจิตก็ขอเจริญพรทุกท่านแค่นี้ก็ขอเจริญพร กดแชร์ได้